นี่จ้าเหลือไว้แค่นี้นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวมันก็แตกออกมาเอง อันนั้นก็เหลือไว้แค่นั้นละค่ะพี่น้องคะ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้วิไลก็อยู่บ้านแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่ที่บ้านกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องคะวิไลก็จะเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เหลืออีกเป็นมือสองมือแล้วค่ะที่วิไลท้ายตอนนี้ก็วิไลก็เหลือกำหนดอีกประมาณอ่ามื้อนี้ก็มื้อฮื้อเนาะค่ะมื้อฮื้อมื้อฮื้อวิไลก็จะเดินทางกลับเมืองไทยแล้วค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้พ่อใหญ่กำลังเริ่มออกดอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะดอกนี่ก็งามดอกนั่นก็งามแต่วิไลมักสีนี่ค่ะพี่น้องค่ะมันช่อใหญ่ดอกใหญ่แต่ว่าตอนนี้มันกำลังช่อน้อยเนาะค่ะเนาะนี่อันนี้ก็กำลังเริ่มดอกไม้ก็กำลังเริ่มพี่น้องค่ะสวนวิไลก็บ่มีหยังแล้วค่ะพี่น้องวิไลถอนออกหมดแล้วเนาะ ไปวิไลจะพาไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะก็เหลือแต่นี่ค่ะพี่น้องค่ะก็เหลือแต่สะระแหน่เนาะค่ะเนาะสะระแหน่งามกินจังไดหังกินหังเด็ดหังแตกพี่น้องค่ะแล้วก็ชนิดเหลาที่เอาใส่ลาบนี่แหละค่ะ <laughs> แล้วก็นี่หัวละพาฝรั่ง วิไลก็เก็บอันใส่ตู้เย็นไว้แน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเก็บใส่ซองฟิตที่เห็นกิ่งเห็นนั่นหลายๆพอกลับมามันแตกวิไลก็เลยว่าใครก็ให้มันดอกมันบานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผักขนงคะน้าผักขนงคะน้าวิไลก็เอาออกหมดแล้วค่ะนี่ก็เป็นหัวละพาเนาะค่ะพี่น้องค่ะหัวละพาที่พอเอาไว้วิไลก็เอาลงทิมเอาไว้เพื่อที่ว่าให้พ่อใหญ่เอาเก็บใบใส่ซองฟิตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็โล้นหมดแล้วค่ะขนงคะน้าวิไลเอาออกหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็จะว่าตัดคะน้าออกแล้วมันยอดออกแมนอยู่ค่ะถ้าเฮาอยู่แล้วเฮาได้เอาอัน แนวฉีดมาให้เพียลงแต่เนี่ยเพียมันลงค่ะพี่น้องค่ะ วิไลเลยเอาออกหมดจ้ะนี่แหละค่ะเป็นหัวละพาที่วิไลแบ่งออกไปอันนี้วิไลก็เอาไว้จังซี่เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เรายกเข้าไปถ้าหน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นผักที่ปลูกไว้แล้วค่ะเก็บกินสามเทื่อแล้ว <laughs> นี่เก็บกินสามเทื่อสี่เทื่อแล้วค่ะนี่ก็เป็นหัวละพาบางส่วนเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็นดินแบบว่าดินอีหลีอีหลอมันก็เลยเป็นสีเขียวๆมันก็เลยงามจักหน่อยค่ะ อันนี้ก็คืออ่ะ ผักขึ้นช่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้องคะได้ผักสลัดแล้วเนาะค่ะผักสลัดปลูกเองนะคะเนาะวิไลเก็บสามสี่เทือแล้วค่ะพี่น้องคะปลูกเองปลอดสารไร้พิษค่ะอุ้ยหลายอยู่ในพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ อึ๊บ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนพี่น้อง <laughs> เตรียมตัวเช้านี้นะคะเนาะพ่อใหญ่เราก็ไปกินอาหารเช้าเรื่องปกติของพ่อใหญ่ล่ะค่ะแต่วิไลก็กินนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิไลแม็กซ์เมียฝรั่งเยอรมันค่ะพี่น้องคะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องผักก็ไปเก็บมาแล้วค่ะพี่น้องคะ วันนี้นะคะเนาะวิไลก็อยู่บ้านกะอีกประมาณสองมื้อมื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อนะคะเนาะมื้อฮื้อวิไลก็จะเดินทางแต่เวลากว่าจะเดินทางก็นั่นค่ะออกจากเยอรมันกลับประมาณหกโมงแลงเนาะค่ะพี่น้องคะวันนี้ ออกจาก เยอรมันก็ เวลาหกโมงแลงแล้วก็วิไลก็ต้องไปต่อเครื่องที่ฮินซิงกินะคะพี่น้องคะต้องไปต่อเครื่องที่ฮินซิงกินะคะค่ะ อ่า นี่ยังค่ะเขาเอิ้น อ่า บินต่อเครื่องเนาะค่ะเนาะแล้วก็พักอยู่ฮินซิงกิ หลายชั่วโมงค่ะพี่น้องคะครั้งนี้รอนานค่ะเป็นสิบชั่วโมงคนละค่ะทุกเทียสามชั่วโมงเนาะค่ะเนาะทุกเทียสามชั่วโมงหรือว่าต่อเครื่องแค่ชั่วโมงกว่าเลนหอบปันมานะคะพี่น้องคะแต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้ ครั้งนี้ อ่า มันจะนานหน่อยของพี่น้องคะมันโดนเพราะว่าช่วงที่มากค่าตั๋วมันแพงเนาะช่วงนั้นค่าตั๋วมันแพงผู้ใดก็สิฮู้ดอกถ้าผู้ใดบินกลับเมืองไทยบินไปบินมาช่วงช่วงที่หลังจากเขาเจ้าเปิดแล้วโควิดมันซาๆเนาะพี่น้องเนาะ ตัวละว่าเขาเจ้าเปิดเมืองเปิดประเทศกันพักแล้วของสิเนาะค่าตั๋วเครื่องบินมันแพงแบบหาจนถูกกันแล้วล่ะพี่น้องคะต่อเครื่องนี่ก็ว่าถูกแล้วดิ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะการไปเที่ยวการไปตะลอนเนาะค่ะเนาะก็มันก็มีห่วงอยู่อ่าสองห่วงนะคะพี่น้องคะแต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีเนาะค่ะพี่น้องคะถึงว่าเราจะไม่ได้อ่า ถึงว่าวิไลจะไม่ได้งานเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังพ่อยังก็บ่เสียใจบัดนี้พ่อกลับมาแล้วมาคุยเรื่องงานก็ออกไปอีกออกไปก็ไปเลาะแถวเยอรมันนี่แหละค่ะไปอ่าไปอยู่ สามสี่ มื้อแล้วก็กลับเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องคะพอได้กลับเข้ามาแล้วเมื่อนี้ก็ อีกมื้อสองมื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อค่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อวิไลก็สิเดินทางค่ะพี่น้องค่ะการไปสวิตก็ไปเยี่ยมไปยามอ่าอดีตแฟนครอบครัวอดีตแฟนเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เราอยากไปที่นั่นก็บ่เป็นหยังพ่อใหญ่เราบ่มีปัญหาเนาะค่ะพอไปฮอดสวิตก็ไปที่อ่าไปที่อ่า อ่า ชาบเฮาเซนเนาะค่ะเนาะชาบเฮาเซนหรือไปที่น้ำตกไรฟานเนาะค่ะพี่น้องค่ะออกจากน้ำตกไรฟานก็ไปที่เชอร์ปลันเนาะค่ะเนาะหรือว่าไปที่ อาเก่าเชอร์ปลันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ออกจากเชอร์ปลันวิไลกับพ่อใหญ่ก็ไปที่เมืองลูเซนเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวไปชมเมืองลูเซนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อยู่ที่เมืองลูเซนพอออกจากเมืองลูเซนเนาะค่ะก็ขึ้นไปพูนขึ้นไปเขาพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะออกจากลูเซนก็ไปเขาไปที่อันเดอร์มัตเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปที่อันเดอร์มัตออกจากอ่า แต่ว่าบ่ได้อยู่ในเมืองอันเดอร์มัดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอันเดอร์มัดมันอยู่ตรงนี้แล้ววิไลก็เลยอันเดอร์มัดขึ้นไปเพราะว่าขึ้นไปเทิงเขาเนาะเป็นอ่าเขาอ่าเขาในเขตของเมืองอันเดอร์มัดแต่ชื่อว่าเขาอ่าโอเบอันพาสเนาะค่ะโอเบอันอ่าโอเบอันพลัสโอเบอันพลัสจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็อยู่หันก็หลายคืนเนาะค่ะเนาะพอจากพอจากออกจากเขาอ่าอ่าโอโอโอเบอันพลัส <laughs> แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะกลับมาพี่ค่ะขับลงจากเขาขับลงจากเขาตรงนั้นแล้วก็มาขึ้นเขาตรงนี้เนาะค่ะเนาะผ่านมาทางเมืองคือเมืองคูเมืองคู C H U R เนาะค่ะเนาะ ตัว C ตัว H ตัว U ตัว R R เนาะค่ะบอกพี่ไรกติแต่ภาษาดอยพี่น้องคะมันอ่าน R B C D เรามันติดค่ะเนาะค่ะพี่น้องคะเมืองคู่เนาะค่ะพี่น้องมันอยู่ในเขตของเมืองคู่แต่ที่นี่ก็อ่า ก็ขับขึ้นไปเทิงเขาเก่าแต่ว่าถามว่าเขาสูงคือหม่องเก่าบ่บ่สูงเนาะค่ะพี่น้องคะกลับมากลับไปออกไปทางเขตแดนของอ่าประเทศสวิตกับประเทศอิตาลีเนาะค่ะเนาะอ่าคืออ่าลันอ่าหยังก็วันวันดีเลเนาะค่ะอ่านได้สองอย่างวันดีเลวันดีไลเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าเป็นทางภาษาอันอิตาลีก็อ่านไปจังนึงคือออกไปทางนั้นล่ะค่ะออกไปเป็นเขตแดนของประเทศสวิตกับประเทศอิตาลีพี่น้องคะที่ในในบริเวณที่พักนั่นก็มันก็เป็นเขื่อนเนาะค่ะเนาะเป็นเขื่อนแล้วก็เป็นเขตแดนเป็นชายแดนของประเทศสวิตกับอิตาลีอ่าในเขตนั้นเขาเอิ้นว่าเขตอ่าเขตอ่าสถานที่ตรงนั้นเขาเอิ้นว่าอ่าอ่าวันดีเลเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นภาษาภาษาดอยหรือว่าภาษาอ่าสวิตเขาเอิ้นวันดีเลเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วถ้าเป็นอิตาลีเขาก็เอิ้นวันดีไลเนาะค่ะพี่น้องมันมันมันคล้ายๆกันแต่ว่าก็เอิ้นเลไลเนาะมันคล้ายๆกันก็อยู่หันกับ หลายคืนค่ะพี่น้องคะพออยู่หันแล้วค่ะพอนี่ก็ อ่าได้รับข่าวจากพี่คนไทยแล้วก็พากันฟ้าวมามาแล้วบัดนี้ก็ได้พากันย้อนกลับมาค่ะย้อนกลับมาค่ะวิไลกับพ่อใหญ่ก็เดินทางมามุ่งหน้าจากอ่าอ่าวันวันดีเลเนาะค่ะเนาะมุ่งหน้าจากเขตชายแดนของสวิตอิตาลีมา อ่ามันก็เป็นเขตของเมืองคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเขตเมืองคู่บัดนี้ระหว่างขับอ่าขับมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะก็ขับคือมุ่งหน้ามาอ่าเยอรมันอย่างเดียวบ่ได้จอดบ่ได้พักตรงใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าการขับรถอ่ามาจากเส้นทางระหว่างอ่าวันดีเลเนาะค่ะลงมาฮอดอ่าตัวเมืองเมืองคู่แล้วเนาะค่ะเนาะเมืองคู่เมืองคือเมืองคู่นี่แหละค่ะอ่าเอาอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะคะสโตซี่เนาะค่ะเนาะเมืองคู่ เมืองเมืองคู่แล้วอ่า กับขับแต่ว่าพ่อใหญ่เราบ่ขับในเส้นทางอ่าถนนมอเตอร์เวย์พี่น้องคะพ่อใหญ่เราบ่ขับถนนเส้นทางใหญ่เพราะว่ามันได้เสียค่าทางเนาะพ่อใหญ่ก็ขับมาเรื่อยๆตามเลาะตามเขามานะคะพี่น้องคะบัดนี้ก็ผ่านเมืองคู่เราก็มาเข้าเขตของเมืองอ่าของประเทศของประเทศน้อยๆที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางประเทศสวิตแล้วก็อ่าเมืองอ่า ลิกสเตนสไตน์บอกค่ะพี่น้องคะวิไลก็จำบ่ได้แต่ว่าอ่านออกประมาณนั้นล่ะลิกสเตนสไตน์นี่ล่ะค่ะแล้วก็มาเข้าประเทศออสเตรียเนาะค่ะเนาะเข้าประเทศออสเตรียเนาะค่ะแล้วก็หรือว่าอุสเตรไลแล้วก็มาจังมาเยอรมันเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็มาฮอดอ่า มาฮอดอ่าอิหยังก็โบเดนเซเขาเอิ้นโบเดนเซเนาะ แล้วก็เดินทางมุ่งมาเยอรมันพี่น้องคะพี่น้องคะระหว่างทางเนาะค่ะเนาะระหว่างทางนี่วิไลขอบอกว่าระหว่างทางวิไลว่าเจออ่าเจอรถเขาเจ้ารถชนเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วบาดนี้วิไลว่าประเทศไทยนี่ถึงว่าก็มีส่วนดีส่วนหนึ่งอยู่เด้บ้านเฮาเนี่ยถ้ารถตำกันแล้วพี่น้องคะเขาจะเคลียร์ถนนให้รถแผ่นผ่านได้เนาะอันนี้เนาะพี่น้องคะอยู่จังไดก็อยู่จังสันบ่ขนาดถนนเป็นสามเลนนะคะพี่น้องคะสามเลนฝั่งพี่สามฝั่งพี่สามเด้สวนไปสวนมาเป็นหกเลนเขาบ่คอยเคลียร์รถให้ออกไปที่มันค้างคาเด้แต่ว่ารถที่อยู่ทางหลังที่อยู่ผ่านมานั่นมันก็สิมีทางออกทางหยังให้เขาเขาเขาก็เคลียร์กันอยู่แต่อันที่รถมันติดเนาะค่ะพี่น้องคะรถมันติดยาวสุดลูกหูสุดตาเป็นสิบกว่ากิโลพี่น้องคะเอาเว้าซื่อๆจนจนกระทั่งเลี้ยวเบิ่งบัดนี้อากาศมันร้อนพี่น้องคะ อากาศมันร้อนแล้วบัดนี้เห็นทั้งรถพยาบาลเห็นทั้งปฐมพยาบาลคนอากาศมันร้อนคักพี่น้องคะช่วงที่วิไลกลับมามันร้อนคักซุมื้อก็ยังร้อน แต่ว่าซุมื้อยังดีอยู่เพราะวิไลสิกลับบ้านฝนตก ฝนเริ่มตกเริ่มมาเดี๋ยวนี้เห็ดก็สิออกแล้วพี่น้องคะวิไลก็สิบ่ได้เก็บเห็ดอันช่วงอันย้อนไปแถวเยอรมันก็ไปเบิ่งก็บ่มีเห็ดเนาะค่ะพี่น้องคะบ่มีเห็ดออกให้ได้เก็บเพราะว่ามันแห้งมันแล้งอีหลีบัดพอกลับมาเนี่ยกันฝนเริ่มตกบัดนี้ฝนมันก็เริ่มตกเห็ดมันบ่ทันได้ออกเนาะฝนมันหัวจะเริ่มตกพี่น้องคะ ยาวไปเว้าเรียงเนี่ยยาวค่ะแทนที่เขาสิแบบว่าเคลียร์รถก็บ่ได้ว่าอันเป็นอีหยังหลายดอกเท่าที่วิไลเห็นกับรถบุบน้อยนึงแต่ว่าเขาก็จอดยาวอยู่หั่นล่ะพี่น้องคะถ้าเป็นบ้านเฮาเขาเจ้าก็สิเคลียร์เนาะขยับจักนิดจักหน่อยแล้วก็เคลียร์รถที่มันที่มันติดให้มันออกไปจักหน่อยระบายไปจักหน่อย อันบ้านเฮาก็มีเรื่องดีกว่าอยู่นี่เนาะพี่น้อง <laughs> นั่นแหละครับพี่น้องคะวิไลกับ พาพ่อแม่พี่น้องตลอดอยู่บ้านนี้กะพูดละค่ะพี่น้องวันนี้ก็เจอกันอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะเจอกันกับชีวิตบ้านๆของนางมาดามกำมารออยู่ที่เมืองไทยแหละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้ววิไลกะสิไปซื้ออ่าพวกช็อกโกแลตเนาะค่ะเพราะว่ากระเป๋าวิไลมันเบาอีหลีกระเป๋าวิไลมันมีหยังสิหิ้วกลับค่ะขากลับจากเมืองนอกไปประเทศไทยเนาะค่ะแต่จากประเทศไทยมาเนี่ยคือของกินล้วนๆเอามาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าขากลับนี้กระเป๋ามันไม่มีอะไรจะใส่วิไลกะอ่าถ้าช็อกวิไลก็สิไปซื้อช็อกโกแลตไปฝากร้านเนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วก็สิไปอ่าเก็บหมากเชอรี่เนาะค่ะหมากเชอรี่แล้วก็หมากบลูเบอร์รี่ไปฝากร้านนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะบ้านเฮามันก็แพงวิไลก็เก็บเก็บใส่กระเป๋าโหลดไปแล้วแพ็คแพ็คแพ็คใส่กล่องเอาไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยละแค่นี้ละค่ะนอกนั้นกระเป๋าก็โล่งบ่มีหยังละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าถ้ามาจากเมืองไทยกระเป๋านี่น้ำหนักวิไลได้เท่าไหร่วิไลใส่มาเต็มพี่กันพี่น้องค่ะแต่ถ้ากลับจากเมืองนอกไปเมืองไทยถามว่าของฝงของฝากฝากผู้นั้นฝากผู้นี้บ่ค่ะพี่น้องคะอยากได้หยังกินยังไปซื้อเอาอยู่เมืองไทยแต่ว่าเชอรี่กับหมากอันนี้วิไลว่าอยู่นี่มันถูกเนาะค่ะอยู่บ้านเฮาก็สองสามร้อยละค่ะพี่น้องคะแต่ว่ากระเป๋ามันว่างเนาะค่ะเนาะวิไลก็เอาแค่ที่แบบว่าพอได้เอาไปเนาะค่ะพี่น้องคะ อ่ะก็สิไปซื้อของมื้อนี้ก็อืมเบามากก็หิวน้ำน้ำลายแตกพี่น้องคะ เอ้ยเอาลงอีกจักรอบก่อน <laughs> เอาละค่ะวิไลก็เสียบยำวุ้นเส้นกินคือเก่าละค่ะพี่น้องคะเพราะว่า บอกให้พ่อใหญ่เอาถุงข้าวสารลงไปไว้ข้างล่างว่าท่านได้เอาไปอยู่ อัน ข้าวสารหน่อยว่าย่ามบ่อยู่เนาะพะเนี่ยเราจะ ซื้อมาหลายนะบัดนี้ก็เลยสิลงเอาไปไว้ข้างล่างค่ะพี่น้องคะวิไลก็สิเฮ็ดยำวุ้นเส้นกินพี่น้องคะกาวิไลก็ขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะพี่พี่น้องคะที่ไปตรอนตรอนเที่ยวกับวิไลเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะไปเที่ยวกับวิไลสุขคลิปสุขอ่าสุขการเดินทางเนาะค่ะพี่น้องคะตั้งแต่วิไลอ่า เอ่อไปเที่ยวเริ่มออกไปเที่ยวจนกระทั่งกลับมาวิไลก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตามวิไลไปเที่ยวสุขคลิปไปเป็นกำลังใจให้วิไลสุขคลิปเอาค่ะพี่น้องคะอย่าเว้าหลายไงห้างอันขี้กระตือห้องแล้ว <laughs> ห้องจอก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 แล้วพี่น้องคะขี้กระตือห้องจอกจอกจอกน้องเอ้ยกูหิวแล้วว่าสิน้องค่ะวิไลก็จะยำวุ้นเส้นใส่อ่า วิไลต้องกินให้หมดค่ะเพอพ่อใหญ่แล้วบ่มากินวิไลต้องกินอ่ามื้อนี้มื้อนี้อ่าเฮ็ดอีกได้ประมาณสามเวลานะคะพี่น้องคะวิไลต้องกินให้หมดเพราะว่าทิ้งไว้ก็ทิ่มขอบอกเด้อพี่น้องคะถ้าเฮาซื้อไก่มามีน้องหรือว่าชาวสิวิไลกลับไปสามเดือนกลับมาก็ยังอยู่คือเก่าแล้วอันนี้ <laughs> พ่อใหญ่เราก็บ่ค่อยมากินพ่อใหญ่เราสิกินแต่หอมอันนี้นะคะเนาะมันละเฮ็ดแล้วก็หอมอันจังหอมอันนี้พ่อใหญ่เราก็บ่ค่อยมากิน ถ้าเอาไว้สามเดือนกลับมามันก็สิฟอมันสิเหี่ยววิไลก็ต้องกินให้หมดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันนี้วิไลต้องกินให้หมดอืมกะสามครั้งเนาะมันเหลืออยู่ใช่ไหม มันเหลืออยู่เจ็ดหัวเนาะค่ะเฮ็ดสามครั้งครั้งละสองหัวสองหัว ครั้งที่สามกับสามหัวเนาะค่ะหั่นหั่นใส่กระยำวุ้นเส้นแล้วก็อันนี้ก็ใส่กระยำวุ้นเส้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพอกันไหมเจอกันไหมที่เมืองไทยเด้อค่ะ Welcome to Thailand นะคะค่ะพี่น้องค่ะพอกันไหมเจอกันไหมคลิปหน้าค่ะฮักนะจุ๊บจุ๊บ